สวัสดีครับผมเบอีสานบ้านๆครับวันนี้นะครับก็ พามาเก็บเต็นท์ซอยบาบาดครับ เต็นท์20หลังครับพายุเข้าขาดทุนยับเลยครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง อยู่นี่บ่าวบอลกำลังเอาขึ้นอยู่ โอ้ยบาทนี่ นี่มันนี่ ปาดลงไปได้ยังไงวะ เป็นได จากหลัง จากหลัง
เศร้า
ไปเบิดเลยบ่
ตุ้มใส่กันบ่เหลียวข้างหลังเลย
หักเบิดเลยครับ ขาดทุนยับเยินเลยครับ หักเบิด
เตะรวมไม่ดีนะ
ซื้อมา GPS พาหมุนป่าหมุนดงมาเว้ย ร้านค้าอยู่ไสวะขี่มาออกมาฮอดนี่ก็ฮอดวัดแล้วเนาะ สองหลังบ่ตัวหั่น ไปครับเบิ่งความเสียหายก่อนเดี๋ยวเก็บซอยเขา หมุนเบิดเลยครับ20หลัง มันเหลือพอหลังบ่นี่สร้างพัน มันเหลือได้พอหลังบ่นี่ ผ้าใบก็ขาดเบิดนี่โอ้พับเบิดเลยวะ
ผ้าใบมันสิได้อยู่ เดี๋ยวยัก
ปาด
10 หน่วยอยู่ดอกผ้าใบ
ผ้าใบบ่ขาดเนาะ
ผ้าใบก็ได้ตาบออก เขาว่าเลี้ยงขาดขาดหมดแหละว่าตาบออก
<laughs> โอ้
เอาชื่อมาขาดแรงเอาเลยนะอีกประมาณจัก4-5 เดือน
แต่เลือดตนสาดมันเนาะ
เอามาบ่มีสภาพหยังเนาะ
โอ้
แปลนสิเลยเนาะ พูด
นี่ครับเสียหายเบิดเลยครับ เต็นท์เช่าของบ่าวบาท เจ้าของเฮ็ดเองครับเถ้าแก่บาท20หลังไปเบิดเลยครับหักหมุนเบิด ขาเต็นท์ก็พับ นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปเก็บเหล็กเก็บนี่ซอยเขากันครับผม สวัสดีครับ